ไอ้น้องเดนี่ตอนตอนอะไรนี่
อ๋อนี่เป็นต้นพุดครับผม
อ๋อ
ต้นพุดก็ดอกมันจะสีเหลืองช่วยครับเวลาโอ้หลูก็กินได้ครับไก่เทือนได้จบ
ลูก ลูกมันอยู่ที่โคนใช่ไหม
ครับโหลจะอยู่ที่โคนเวลามันโอโดมันก็จะโอตีช่วงทบหน้าดินขึ้นมาเลยก็จะมีโหลอยู่
ลูกมันจะ
อันนี้ผมยังไม่มีโหลที่ครับแต่กาคงไม่นานเลยเลย
ลูกมัน ลูกมันจะออกแถวๆนี้ใช่ไหม
ครับโหลมันจะโอกลางดินครับแต่ตอนนี้ยังยังไม่ไม่เห็นดีนะพี่ก้อยเพราะว่ามันยังโชโดน้อยๆอยู่เลย
ครับไอ
ครับน่าจะแรงหน้าครับ
อันนี้นี่ที่มันออกเล็กๆเนี่ยได้ยังนี่
อ๋ออันนี้เป็นหลูมันของกาแฟรูบัตต้าที่ตอนผมโปรช่วงเด็ดมีเยอะไม้ไม่ทันรมที่อันมันจะมีหลูดกตึงเก็บไม่ทันทางทีมรุ่นมันกลางเก่ากิน
อ่า เนี่ยครับอยากให้ท่านดูไอ้ไอ้ต้นพุทธเนี่ยครับเด็กบางคนไม่รู้จักเลยนะครับ <laughs> ไม่ค่อยมีไอ้เห็นเลย
เอ่อเดี๋ยวเลย ถุงนู้นก็ได้ปีเต้ามันจะมีใบต่ำๆอยู่
ตอนไหนได้อ่ะ พุทธใช่ไหม
พุดนี่ว่าทำอะไรได้มั่ง
พุดนี่ก็เบื้องต้นนอกก็มันกินได้แกงได้ครับมันโดนโดนเหมือนไก่ๆนอกข้าครับแต่อันนี้มันเป็นอยู่ในป่าสมบูรณ์ป่าป่าสมบูรณ์เลยป่าดงเด็บดงดิบจืน
อ่า แต่ถ้ามีต้นพุทธนี่แสดงว่าดินอุดมสมบูรณ์เลยนะ
ครับ
เพราะว่าเลยผมเด็กๆกันเอ่อมีแต่ว่าทุกวันไม่เคยเห็นเนี่ย
ครับ
แล้วเย็นนะอยู่ในป่าพุทธเนี่ย
ครับ
เสียดายมันไม่มีลูกนะน้องเดน
อันนี้น้ำมันไพรครับอันนี้กำลังอนุมาน
อ่า
มันจะปอโรต้นขึ้นมามันจะเป็นเป็นหัวข้างหลังครับเป็นหัวยาวๆ
อ่า
ต้มกินเกกำลังร่างกายได้ดี ครับถึงตอนหลังปีเต้าตอนดำนวลมาเล็กครับ เนี่ยตอนนี้มาเล็ก
อ๋อ
ลักษณะการสังเกตมาเล็กนะครับผมผมไม่บอกวันนี้ผมเก็บไว้เป็นข้อมูลอิดนะเพราะว่ามันจะอยู่ไกลๆมาปรับหรือปรับดงแต่ว่าวิธีการสังเกตก็คือถ้าเป็นโหลเราจะรู้หรือเราเราสังเกตเปลือกมันไปด้วย
อ่า ครับไอ้ตอนใหญ่เนอะตอนเดียวกันไหมไม่ใช่
ตอนเย็นนู้มาดิไทยหรือว่าเท้าดำครับ
อ๋อถ้าดำกันนั่นนะ
ครับเท้าดำตอนนี้ก็เริ่มยกพ้นเลย
อายุกี่ปีน้องเดน
เท้าดำตอนนี้อายุก็สี่ถึงห้าปีครับไม่เกินนี่ครับก็เริ่มยกพ้นแล้วครับนี่ก็เติบโตอย่างรวดเร็วรวดเร็วเลย
อืม อืม
ครับ
นี่ไม่ใช่หาได้แล้วนี่ปันไม้แบบนี้นอกจากบ้านน้องเดที่อื่นผมไม่พบเลยนี่ ไปเดินไปเรื่อย
นี่อะไรนี่เป็นลูกแดงๆ
ไอ้นี่หรือนี่กินได้พี่เจ้าอันนี้ก็เยอะไอ้สาวลาวครับ
อ๋อ
สาวสาวลาวหรือว่าอีกตัวหนึ่งก็เป็นสมุนไพรเหมือนกันในตัวนี้
ๆอ่า อ่า
อีกตัวหนึ่งผมลืมชื่อเลยครับตอนนี้
ซาร่านี่ไปได้เดือดค่ะ
ครับ
สาวเล่าสาวเล่า
จิ้มเลยไปด้วยว่าน กากาลูนุ่มควาย
ว่านเหรอ โอ้
บอก
อืม
อันนี้มาเลยจุ่มปูปลาอีกนึงก็ได้ปิดหน้าเป็นจุ่มปูปลาหรือจุ่มปูเตือนนี่หลูกับมังโอล้น
อืม
นกกางกาวเนี่ยมันกินโอโด มันจะเป็นปีประมาณร่องถึงสามครั้งครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้มันมาจากป่าเลยไหมเนี่ย
ครับอันนี้ก้องปลาเลยไม่มีก้องก้องก้องบ้านครับยกเว้นว่าก็เว้นไว้หรือว่าก็มาปลูกเองมันผมมันเหนียวมาปลูก
ก็เมืองไม่มีนะ
ครับ
ตรงนี้ตอนเนี้ย ตอนนี้อะไรนี่
นี่เกี้ยตายครับ ตอนนี้อ่ะพี่กล้วยตอนใบเล็กๆนั่นใช่ไหม
นี่ ตอนใหญ่ยันตอนใหญ่ยัน
ตอนใหญ่อันตอนตอนใหญ่อันตอน ตอนข้าวๆไหม
ไม่นี่ตอนนี้
อ๋ออันนี้ไม้ตั้งครับอันนี้ไม้ตั้งไม้ตั้งปืนบ้านตัวไป
อ๋อไม่ตั้ง ครับหน้าเหลือไม่ตั้งนี่แต่
เดี๋ยวผมเล่โลโรยข้างข้าวตีล้นมังไม้ไอ้ปีกล้วยจิ้มเล่รักน้อยเหรอ อ๋อตอนนี้ไม่
อะไรตรงนี้นี่
ตอนนี้ไม้เสียดโฉพี่กล้วยครับ
อ๋อ
นี่ตอนนี้อายุประมาณสี่ห้าปีถึงตอนนี้จิกนุ่ม
ครับเช็ดโจเลยนะครับเพื่อบางคนยังไม่เคยรู้จักครับ
ครับเสียดโฉเป็นไม้ ประวัติไม้มันเป็นไม้มาเลเซียครับแต่ว่ามันมาเลเซียก็คือมันมันเป็นพื้นที่ต่อเด่น ปฏิเตยมันก็มีมาถึงบ้านเราแต่ตัวนี้
แต่ว่าในป่าบ้านเราก็มีนะถ้าไม่ก่อนใช่ไหม
มันมันกับเสียดโฉเป็นไม้ตามวงกบดี
อันนี้อันนี้มาถึงได้พอไว้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับนี่
ไม้ไม่อดตัว ครับมันครับเป็นกล้าไม้ ปลาครับ
อ๋อก็มีแบ่งปันเหมือนกันใช่ไหมถ้าใครมา
ครับแบ่งปันเหมือนกันมีมากรูตักเตนกุ้นไม้ไม้เขียมครับมีหลายตัว
ครับถ้าใครสนใจที่จะปลูกก็ ก็มาติดต่อน้องเดได้นะครับต้นไม้แปลกๆพวกนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราปลูกต้นไม้เราก็ ไปหาไม้ลาดอย่างเดียวใช่ไหมน้องเด
ครับนี่ตอนนี้ตอนอายุประมาณร่องปีเทียดโจเนี่ยผม
อ๋อนี่เช็ดโจเหมือนกันใช่ไหม
มันไหนใบจัดครับ เนี่ยเทียดโจเหมือนกันอันนี้เจ้าดำหรือมาริเต้ย
อันนี้เจ้าดำผมเริ่มรู้จักแล้ว
ผมผมลองครับผมลองโปรเทียบเคียงไอ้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 ปลอมเหมือนว่าในขึ้นเร็วว่าเทียดโจขึ้นเร็วว่าบอกว่าเทียดโจเนื้อมันอาจจะอ่อนว่าสักนิดนึงใบไม่ใช่ว่า
เออ เออ ครับ
ไม้ใบเยอะจะโตเร็วพี่ก้อยต้นเยอะยันมันไม้ทรักไม้ตั้งไม้โปจงบนนี้มันการปรุงแรงรับอากาศรับอะไรมันได้มากกว่า
อ่า ครับ มันจะเร็วกว่า
ครับนี่เรียนตอนนี้ก็ ผมปลูกไว้ไม่เคยได้ปุ๋ยเป็นโหลเลยเป็นดอกเลยพี่ก้อยไม่รู้ติดโหลไหมแต่ว่าเดี๋ยวถ้าติดเดี๋ยวผมก็ลงไปควักไว้รักไอ้พี่ก้อยรักน้อย
เออ อ่า
ว่ากินเลยมันโนมันเปลือผมไม่ได้ปุ๋ยนะผมไม่ได้ปุ๋ยพี่ก้อย
ลองลองเอาลองเอาไปทิ้ง อ่า
ผมจะปิดโคนผมจะหุ้มดินมันเนี่ยครับ
ครับ
ผมหุ้มดินเท็จ เวลารดน้ำหรือว่า มันเป็นเรื่องของการธรรมชาติทั้งหมด
ครับ
กี่เดือนได้มาอยู่
ไม่ต้องใช้เลยเพราะว่ามันอยู่ตามกลางถ้าป่าเป็นลมแบบที่โอเคเลยนี่
ครับ ครับ
อันนี้เรียงไหมน้องเดนี่
เรียงครับอันนี้ผมโปะไว้ คือเรียงนี่ใบมันจะเหมือนโรโปรปานมันก็มีกล้วยจะต้องมีอยู่ตรงกลางสักต้นร่องต้นนะ
มี ครับมีมีมี
มันได้กระจายใบเผื่อว่ามันได้มีตัวไทรโคดูมาไปฆ่าเชื้อราในดิน
อ่า
ครับ
ไอ้นี่อะไรตรงเด่นนี่
นี่ไม้เทปตารูครับหรือว่าไม้จวงบ้านเรานี่ใช่พันธุ์กลิ่นบ้านเราเลยครับ
อ่า อืม
เทปตารูผมไม่แนะนำให้
อืม
ไอ้ปลูกตัวผลเนื้อเยื่อครับเพราะว่า มันไม่ค่อยทนโตรู้
อืม
เพราะว่าผ่านไประยะนึงมันไม่ค่อยโตเลยครับมันขี้มีปัญหาในเรื่องของรู้ครับเพราะว่าเราดัดแปลงกันพอเนื้อเยื่อมันไม่เหมือนของมันใช่พันธุ์เดิมๆแบบนี้
ครับ อันนี้อันนี้สำรอด
ชมรสชมรสลูกเด้ง อันนี้ต้นเลนบานครับ
อืม เล่นบ้านตันเลย
อันนี้ไม้เกละอยู่ในวงไม้ซิกไม้มักปูตักเตนไม้พยุงหรือว่าพยุงเด่นใต้ครับนี่มันจะลายช่วยเนื้อมัน
อ่า ไม่ใช่เคยรู้จักนี่
ครับ
เล่นบ้าน
ครับ
เคยอยากได้เล่นบ้านไปปลูกมานะครับบ้านน้องดีมี
อันนี้ต้นพอครับอันนี้พี่ก้อยป้อมกะว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือเตงไว้ให้มันบ่ได้นี้เราได้มัดกล้วยไม้ได้ได้เลยมันมันได้ยันครับ
ครับครับ อันนี้มันทุ่งเลยนะก็เรายังทำต่ำใช่ไหม
ครับ จ้า อันนี้ก็จะเป็นโบ้ไม้ทองทิ้นไม้ว่าที่จบน้ำเลยเมื่อหลังที่เขาตั้งว่าไม้ได้จบน้ำผมก็ต้องมีอยู่ไอ้เผื่อจัดไอ้ก็ปะนั้นในปีก้อย
นี่ครับ
นัวมันอนุก็อ่านกกดมาทำรังเลย
เออ
ครับผม
อันนี้
นกกดหรือว่าโรนี่ครับมีมีทัดเยอะครับในในนี้ก็มีโรมีนกมาปักวันเตียงเตียงมานอนมาโรงดังเตือนเม็ดกลางวัน
นี่ตอนนี้กี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ อย่างอาปีครับ
จำปาทอง
ตอนนี้เป็น ไม้ทองทิ้นตายเหมือนกันจำปาทองครับ
ตรงนี้ไอ้จำปาทองนี่เราต้องปลูกลั่งเปื่อนไหมเราต้องปลูกไม้อื่นก่อนไหม
จะ จำปาทองเป็นไม้ที่ไม่สามารถปลูกได้ทั่วไปครับต้องตีเหมาะสมของมันเท่านั้น
อ่า
ถึงถ้าว่าตีเองเลงมากๆมันจะไม่ค่อยทนเลงถ้าว่าตีน้ำเจมันก็ไม่ค่อยทนน้ำมันต้องใจระบบโครงสร้างของมันจริงๆต่อว่ารถ
อ๋อ ต้องให้เป็นป่าจริงๆนะ
ครับคือมันเป็นไม้ปลูกริมเดนได้ได้เพราะว่ามันจะปลดแซงให้เผื่อนนั้นนะครับซึ่งมันจะ
อ๋อ
แปลงขึ้นตรงลำต้นสามถึงสี่สิบเมตรครับ
อ๋อ
ก็ ของผมก็มีหลากหลายครับมีพืชที่ว่ากินโลได้กินโดได้กินโยดได้แล้วก็จ่ายเนื้อในอนาคต แต่ว่าล้วนแต่มันอาจได้อยู่รวมกันเลยก็มันให้ออกซิเจนเราได้ตลอด
ไอ้
วันครับ
ไอ้ตำรวจ
อันนี้เป็นกานาบุตรครับ
ในในนาบุตรนะ
นี่นาบุตร
อ๋อนานาบุตร
ครับ
ไม้นะบุตร
นี่นาบุตรชุดนี้
ครับ
ของผม ของผมตุ้งคือคุณภาพครับไม่ต้องกลัวใจครับตุ้ง
ไม
นี่คือนาบุตรครับ
้โตเต็มทีนะ
ครับตุ้งผมทำเองผมไม่ทำตุ้งเตาวัวไม่ตีนั้น
พร้อมปลูก
ครับ
<laughs>
ถึงก็ มันมีโครงสร้างอยู่มันเปลือก็ไม่ว่านะบุตรมันจะมีเน่โครงขึ้นของมันเองครับพี่กล้วยเนี่ยมันจะมีเน่ขึ้นของมันเองเนี่ยเนี่ยเนี่ยยกตัวอย่าง
อ่า อ่า อ่า
มันจะยืนหรือไม่ว่านี่ผมควรลงบนตรงคลิปกิ่งนี้โอกิ่งนึง
อ่า
มันจะมีโครงสร้างโตขึ้นไปเรื่อยๆต้นตรงของมันครับ
ครับ อืม โรยตัวเองตอนนี้
เริ่มเย็นเลย
อืม
ครับ